10 นิ้วประนมก้มกราบองค์พระรัตนตรัย นอบน้อมกายใจ ด้วยศรัทธาในคำสั่งสอน ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นสิ่งแน่นอน ศีลห้ารักษาอย่าคลอนดังคำสอนแห่งพระพุทธองค์ ปาณาติปาตา เวรมณี หยุดฆ่าสัตว์ตัดชีวี หยุดเบียดเบียนชีวิตใดๆ อทินนาทานาเวรมณี หยิบฉวยของเขาไม่ดี ต้องเป็นหนี้ตามชดใช้กรรม กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี ผิดลูกผัวเมียบัดสี ครอบครัวล่มจมสลาย มุสาวาทาเวรมณี ไร้สัตว์ไร้เกียรติศักดิ์ศรี ไร้คนเคารพเชื่อถือ สุราเมรยมัชฌปมา ทัฏฐานาเวรมณี สิ่งมึน